สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ สัปดาห์นี้จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสีค่ะ ซึ่งเราอยู่ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับตุ๊กตาหิมะค่ะ แต่ก่อนที่จะวาดตุ๊กตาหิมะนะคะ ครูเหมยก็มีความรู้เกี่ยวกับตุ๊กตาหิมะนะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ตุ๊กตาหิมะ หรือที่เรียกกันว่าสโนว์แมน เป็นประติมากรรมที่ออกแบบมาให้เหมือนกับมนุษย์หิมะ มักจะสร้างโดยเด็กๆ ในช่วงที่มีหิมะตก หรือในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาส ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง ส่วนมากตุ๊กตาหิมะจะถูกปั้นเป็นก้อนหิมะกลมๆ สองถึงสาม ก้อน เรียงต่อกันและตกแต่งด้วยกิ่งไม้ แครอท และเสื้อผ้า เช่น หมวก และผ้าพันคอ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้ที่คุณครูเหมยนำมาเล่าให้เด็กๆฟัง ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการวาดภาพกันเลยค่ะ
การวาดภาพตุ๊กตาหิมะก็ง่ายๆค่ะเด็กๆ ครูเหมยก็จะมีวงกลมให้กับเด็กๆไปใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาต่อเติมวงกลมที่สองค่ะ ซึ่งจะทำให้ใหญ่กว่าวงกลมแรกนะคะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราได้วงกลมที่สองแล้ว เราก็จะมาเริ่มตกแต่งใบหน้าของตุ๊กตาหิมะนะคะ ครูเหมยก็จะใส่ในส่วนของตาให้เขานะคะ จมูกเราจะทำจากแครอทนะคะเด็กๆ แล้วก็วาดให้เหมือนกับแครอทเลยค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งในส่วนของปากค่ะเด็กๆ เมื่อได้ปากแล้ว ส่วนต่อมาที่เราจะวาดนะคะ ก็จะเป็นส่วนของแขนค่ะ ซึ่งส่วนของแขนนะคะ จะนิยมใช้เป็นไม้นะคะ เด็กๆก็วาดให้เหมือนกับกิ่งไม้แบบนี้นะคะ เหมยก็จะตกแต่งในส่วนของขา เพื่อความน่ารักเพิ่มขึ้นนะคะ และก็จะมีการใส่ผ้าพันคอให้เขาด้วยค่ะ เด็กๆอยากจะวาดเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วคุณเหมยก็จะตกแต่งให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็จะใส่วงกลมแบบนี้ค่ะ ให้กับตัวตุ๊กตาหิมะ คุณเหมยก็มีผลงานที่เสร็จสมบูรณ์มาอวดเด็กๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่คุณครูเหมยระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็ระบายสีและก็ตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการเลยค่ะ เด็กคนไหนที่ดูขั้นตอนการวาดไม่ทัน ครูเหมยก็มีขั้นตอนการวาดท้ายคลิปให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะวาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งผลงานบทคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ